สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่องเนมอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่นเกมรถถังอีกแล้วนะคะ วันนี้ผมยังไม่ได้ตัวละครใหม่นะครับผมเคยชนะได้แสงเยอะทุกคนอาจจะงงว่าผมได้แสงเยอะนะครับก็เพราะว่าผม ไปซื้อแสงในการเล่นจับเวลายังไงเล่า ผมก็เลยได้แสงที่เขามาให้ผมก็เลย เสียใจที่ไม่มีแสงแบบนั้นผมก็เลยเข้าไปเล่นและถ้าผมเล่นเสร็จผมก็ต้องตกใจที่คุณเห็น มันคือแสงเยอะยังไงล่ะ อย่างตัวนี้ใช่ไหมครับ เราจะดูวิธีการให้ลูกลูกลูก ลูกธนูอันนี้มันแตกเนี่ย ถ้าเรากดใช่ไหมเราต้องกดค้างไว้แบบนี้ใช่ไหมแล้วมันจะแตกออกมาถ้าเรากดเราก็จะเห็นที่ตรงนี้ใช่ไหมว่ามันจะทำการที่แตกเราต้องดูที่อันยิงนะครับ นี่นะครับและถ้ามีอันนี้เรากดมันก็ต้องเล็งดีๆแล้วมันแตก แบบนี้ไงล่ะ ผมว่าแล้วว่าตัวนี้มันโหดกว่าเดิม โหดกว่าเดิมอีกนะครับ ขอตัวนี้นะครับ อืม โอ้ยโอ้โหยไปยิงนนตัวเองเฉย ไปตรงไหนอืม เฮ้ยปะโถเอ้ย เฮ้ยโดนด้วยโดนด้วย เฮ้ยอุ้ยเจ็บ ปุ้ง ปัง โอ้ยโดนตัวเองเฉย ปังปังเป็นไงล่ะครับ เห็นคนไหมครับอย่างเท่ โอ้ ใช่ไหมครับอย่างเท่ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นแค่คนแบบนี้แล้วมีคนสีอันนี้ด้วย โดนด้วยโดนเลยมันคือรถถังอะไร อ๋อรถถัง แบบนี้นั่นเองว่าแล้วเธอต้องเป็นแบบนี้ ปุ้งปัง ปุ้งปังเป็นไงล่ะ เฮ้ยมันอะ มาจริงเลิศ มันมาเข้าบ้านของเรานี่แน่ คิดว่าจะเข้าบ้านเราได้ แล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับ เฮ้ยมีบอสแล้ว ฮะ ตัวนี้ผมเคยผ่านมาแล้วมันไม่โหดนะครับ ไม่โหด แบบนี้ไงที่มันไม่โหด อืมเลือดเต็มอยู่แล้วเชียว โอ้ยโดนตัวเองเชียว เลือดแบบนี้ก็ไม่เอาเติมดีกว่าแบบนี้นะครับ เป็นไงล่ะครับ ไอ้ยิงลวนตัวเอง อือหือ โอ้ยคอนเต็มไปหมด แป๊บ กำลังเล่นเกมอยู่โอเคครับรอก่อนนะครับทุกคนอาจจะงงว่าผมหยุดทำไมก็ผม ก็เพราะว่าผมต้องทำภารกิจในอันที่ผมอาร์ตคลิปยังไงล่ะ แบบนี้นะไง แบบนี้ไงล่ะครับ นี่แน่ ต้องเป็นแบบนี้แล้วเชียว ดูดิครับ เป็นแบบนี้ไงล่ะ นี่แน่ นี่ยังไงครับ ถ้าทุกคนคิดว่าผมเล่นเก่งอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับทางใต้เลยนี่แนะ เป็นไงล่ะครับทุกคนว่าผมลงเก่งใช่ไหมครับ งั้นอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ โอ้โหบอสทำไมตัวใหญ่มากเลยอะใครชอบเกมนี้มากกว่าอย่าลืมดาวน์โหลดเล่นด้วยนะตึ๊บ ใน App Store เป็นไงล่ะ ตึ๊บอืมได้เติมสอนดอท <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่แบบนี้ <laughs> มันมีสามมัน มีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ได้ยิงสองตัวในทีเดียวโอ้ย นี่แน่หยุดแล้วก็ยิงไปอย่างนี้ นี่แน่ โอ้ย โอ้ยโอ้โห ไม่นะเพื่อนเหือ ไม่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 เหือ ไม่นะเพื่อนฉันช่วยเองเหือ ว่าแล้วเชียวว่าอย่าเข้าใกล้แกอย่าเข้าใกล้เหือ ว่าแล้วเชียวฉันมาแล้ว แกอย่าเข้าใกล้ฮะเป็นไงโอ้ยไม่ได้นะนั่นมันแพ้แล้ว ว่าแล้วเชียวต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมทุกคนสามคนอืมใช่ จะเข้าใกล้ โอ้ยพวกเราก็ว่าอยู่แล้วเชียวว่าอย่าเข้าใกล้ก็อย่าเข้าใกล้นะพวกแก มันโหดกว่าเดิมอีกอืมมันโหดกว่าเดิมได้ไงฉันสู้ได้ สู้ไม่ได้แล้วนะเผื่อ ว่าละ โอ้ยทำไมเราเป็นแบบนี้เนี่ยโอเคครับท่านผู้ชมเราได้หลายตัวแล้ว แบบนี้เลยนะครับโอ้ยโอ้ยทำไมล้อเรามัดกันโอ้โห หมดแล้วล้อเนี่ย นายลองดูหน่อยสิอ้าวยังไม่หมด อืม ปังเป็นไงล่ะ ว้ายยิงบนฟ้าเลย ปังเป็นไงล่ะครับนี่แน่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  ถ้าผมเก่งก็เถอะนะจึ๊บ อะจึ๊บ ปังปัง เอาไม่นะเพื่อนพวกเรามาช่วยเอง พวกเราตายไปแล้วนะเหือ ไม่นะเพื่อนฉันช่วยเอง อ้าวโอ้โหได้หลายคนเลยเนี่ย ว่าแล้วเชียวต้องเป็นพวกแกเพราะว่าเราว่าแล้ว เมื่อกี้ที่เขาชนะบอสไปได้เราก็ไม่มีวันเข้าบ้านเขาได้เลยแบบนี้กรรมการต้องด่าแน่ เราจะไปถึงบ้านแล้วนะนี่แหละ มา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 อย่าให้มันเป็นแบบนี้ดิ นี่แน่ แบบนี้ดิวะ นี่แน่ เป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้ย มันใครหูน้ำมันใครหูน้ำไหนนะ ใครหูน้ำของมึงไหน หูน้ำห้า คนนั้นก็ ใครหูน้ำห้าไหนนะ เอา บอส บอสมาแล้วบอสมาแล้วใครคุณนำหาบอส นาย ฮึ มันเป็นจริงเหรอพวกเขามาใกล้ก็ให้นายแล้วหรอ ได้ตำรวจมาเออ นายน่ะ อืมหนังมือผู้แข็งแรงอ่ะน่ะ เราสุด วิวอะไรก็ช่างเถอะไม่บอก เราเป็นรถถังเวลาเราไม่มีปากเราก็ไม่พูด เพราะว่าแกพูดทำไม เฮ้ยไม่เล่นพูดนี่ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่แน่ โอ้ย พวกเราตายมาหลายคนแล้วนะพวกแกอย่าไปเข้าใกล้ เป็นไงล่ะครับ แตกเฉยเลย เป็นไงล่ะครับ นี่แน่ นี่แน่ แบบนี้เลยนะครับ เป็นไงล่ะครับ นี่แน่ผมจะได้ เงินหกสิบแล้วนะครับ นี่แน่ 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 คราวนี้ โอ้โหมีคนมาอีกแล้ว โอ้ย แกระวังหน่อยสิมันดูเออ ไม่ระวังเพราะว่าเราเป็นรถถังไงจะมาพูดด้วยกันทำไมเราก็ต้องยิงกันเอาดูวะ เฮ้ยกูแพ้แล้ว ไอ้กูก็เหมือนกันเพื่อน กูก็เหมือนกันพวกเราก็เหมือนกันเออฉันยังไม่ตายฉันเอือ สมน้ำหน้า ฉันก็ตาย พวกเราก็ตายตายกันหมดเพราะว่าตัวนี้มันโหดกว่าเดิม ยิ่งโหดกว่าเดิมยิ่งเล่นก็ยิ่งโหด โอเคตายยังโอ้โหตายสามรอบ โดนไปแล้วเอาไปเข้าคอม เฮ้ย บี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  บี บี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  ดี โอ้ย ไม่นะเพื่อนเดี๋ยวฉันช่วยเองเออ อะไร เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ โอ้ย เออ โอ้ยตายจนได้ฉัน
อืม
นี่แน่ ไม่ไม่ไม่หัว ฉันมาแล้วเฮ้ยมันโดนเราด้วย เฮ้ย โอ้ยยังไงเงินหมดเลยครับ เก้ากับเก้า เราเกือบจะชนะอยู่แล้วเชียว ใช่ไหมครับท่านผู้ชมแต่ก่อน
อืม
New Fortuner Modellista.
โอ้โหเมื่อกี้เราแพ้ไปได้ไงเนี่ย เริ่มอีกครับ ติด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 
อืม
นี่แน่โอ้ย เย้ โอ้ย หูแตก หัวแตกเลยเรา
อืม
โดนด้วยเขียดตัวอะไร ฮ่าฮ่าฮ่าว่าอยู่แล้วเชียวต้องเป็นตัวนั้นนี่โอ้ยมันแตกตรงนี้ได้ไง เป็นไงล่ะครับ เสียงเสียงรถถังนี่แหละ
อืม
นี่แน่ถึงบอสแล้วไม่นะบอสสู้ดีๆนะไม่ได้หรอกฉันสู้ไม่ดีไม่ได้ เพราะว่ามันมันไม่โหดหรอก ว่าแล้วบอสบอสต้องตาย เฮ้ย ทำไมพวกแกทั้งหมดถึงตายแล้วทำไมโคคุมตัวเอง มันโหดมากครับบอสฮะทำไมโหดอ่ะ มันยิง แล้วกระสุนมันแตกมันโดนพวกเราพวกเราตาย บอส เอาจริงๆนะ งั้นทำไมมันต้องบอกอ๋อรู้แล้วเพื่อนเรากำลังมาแค่นี้มันก็แล้วถ้าอันนี้มัน ชนะไปแล้วด่านนั้นมันต้องแพ้แบบนี้ไง มีคนตายมาเฮ้ยมีสองตัว ไงเพื่อน บอสขอโทษด้วยนะไม่ต้องมาขอโทษฉันเลยแกเป็นบอส แต่ว่าพวกเราสู้มันไม่ได้บอสไม่เล่นนั้นบอสมันก็มาให้ ถ้ามีบอสมานะ คือให้บอสตัวเองหน่อย บอสตัวเองยังไม่รู้คุณมาก่อน เอาจริง นี่แน่ ไม่นะมัน มัน มันหวดเกินไปว่าแล้วบอสว่าทำไมมันหวด เอาจริงดิทำไมตัวเองไม่ควบคุมร่างกายตัวเองล่ะ มันควบคุมไม่ได้ มันยืนแล้วก็เล็งดีๆมากเลยนี่ไงเอาไม่นะ เฮ้ยมันเล็งดีๆมากขอโทษด้วยนะบอส งั้นบอสก็ขอโทษด้วยนะที่เราเสียพลาดมา เราก็เล็ง โอเคครับ เราไม่ต้องมัวแต่พูดแบบนั้นนี่ เงี้ยว โดนด้วย เนี่ยแตกเลย โอ้ยแตกแบบเรา แตกดิแตกซะทุกคน เพราะพวกเราเราต้องเก่งยังไงล่ะ เราเก่งกว่า เป็นไงล่ะท่านผู้ชมครับเราถือบอสด้วยล่ะ เฮ้ยทุกคนถอยไปฉันหวดกว่าเดิม โอ้ยฉันเริ่มไม่หวดแล้วเพื่อ โอ้ย แล้วทำไมทุกคนไม่กลัวร่างกายบอสก็เหมือนกันเออพวกเราแพ้มันได้เลยเพราะว่ามันหวดเล็งดีๆแล้วแตกเลย กระสุนมันเอาจริงดิมีคนมาด้วยนะ เอาจริงดีนะบอส อืมต้องมาโก แต่ว่าครั้งนี้เขาต้องชนะเลือดเขา เอ่อขึ้นด้วยดิบอส งั้นเราต้องเติมพลังให้บอสก่อนนะ อืมทุกคนรักเรา เออทุกคนครับคิดว่าบอสตัวนั้นหัวตัวเองไหมครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ด้วยนะครับ อืมมีคนมาแล้ว ยังไงล่ะครับ โดนตัวเอง เฮ้ยมันค่ำแล้วเนี่ย มันยังไม่ค่ำมันยังเช้าอยู่ ก็ เรา ฮ่ามึงคิดว่ามึงชนะแบบเรา ไม่ใช่ เพราะว่าเราชนะเราไม่ได้นะคะ พวกเราหวดไงไรครับเพราะว่าทำให้ทุกคนนั้นตายไปในโลกนี้นะ ตายที่เราปกป้องโล ไว้ แล้วเขาปกป้องโลกนี้จาก เรื่องนี้ทนทุกข์ทรมานพยาภูมิ อืม ไป ปวดหัว วีฮะไม่โดนหัวโดนเพื่อนตัวเอง ไม่นะเอือ
อืม
แกก็ตายแล้วบอกแล้วไงว่าให้ตาย
อืม
มันมาเอาเหรียญของเราแล้วสู้ๆไปเลยเพื่อน ฉันมาแล้ว เฮ้ยไม่นะ มันโหดเกินไป ไม่มันไม่เริ่มโหดแล้วโอ้โห
อืมอืม
เราคิดว่าเราชนะอยู่นะครับรอบนี้
อืม
ไอ้ไม่น่าเอือ ครั้งนี้เขาไม่เริ่มโหดแล้วนะ วันนี้เราไม่เริ่มโหดเอือ แต่ว่าเราก็ได้เหรียญหนึ่งอันเย่ แต่ว่าเหรียญเราน่ะสิไม่พอ
อืม ทางมันมาเออก็ออกมัน
ท่านผู้ชมครับขอโทษนะที่ตัดต่อเพราะว่าเราลืมไปนะสิ
ที่ตอนนั้นร่วม มันออกบุกกันว่านั่น เออมันก็ อืมก็โกงว่าเออ
นี่แน่
ก็
ครั้งนี้เราต้องชนะให้ได้
ก็
เฮ้ย ไอ้เหลือ เฮ้ยผมคิดว่าต้องลาทุกคนแล้ว เราให้ตัวนี้ตายก่อนโอเค เอ่อถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไปน้องเอ็มด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านี้บ๊ายบายเดี๋ยวมีเกมใหม่ๆมาเล่นอีกนะครับ
อืม
จุ๊บจุ๊บ
อืม